ตอนนี้เราจะสอนวิธีการติดตั้งตัว Package Library ที่ใช้ในแอปพลิเคชันของเราครับไอ้ที่เราทำอะไรบ้างครับ สิ่งแรกคือมันต้องทำการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ ต้องมี Dio สอง มันต้องทำการนะครับ มันต้องการจะใช้ตัวที่ที่เป็นนะครับธีมของปุ่มสวยๆจะมี getwidget สาม มันต้องการให้ใช้ state management ที่เป็น getx จะต้องมี get ครับอ่ะให้ทุกคนไปที่ตัว pub dev ครับนะครับ เสร็จแล้วทำการ search หาคำว่า get ก่อนเลยนะครับเจ็ดปุ๊บเราจะใช้ getx state management เป็นตัวนะครับ main state ในการจัดการ state ของในในในแอปพลิเคชันเราครับ คุณก็ทำการไปที่ installing นะครับ คลิกที่ฉันต้องการติดตั้งผ่าน command ครับ คลิกที่กระดาษสองใบนะครับ กับที่ วี เอส Code ในส่วนของ Terminal ครับ เห็น Terminal ไหมครับ แล้วก็ทำการเพจลงไปครับนะครับ ฉันก็ที่ Terminal ตรงนี้ ก็เธอวางครับ แล้วก็ทำการเพจลงไป Command V ครับ Enter นะครับ Enter ครับ ตอนเน็ตด้วยนะครับ ถ้าอย่างถูกต้องนะครับ ตรงส่วนของอ่าเห็นครับจะมีบรรทัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบแปด เนี่ย ตรงใต้ Cupertino icon จะมีคำว่า get version สี่หก ขึ้นมาแล้วครับนี่คือเราทำการติดตั้ง getx เข้าไปในตัวโปรเจกต์ของเราแล้ว